สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนกลับมาพบกับต่อที่ช่อง Kator isme ช่องนี้กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการทดสอบกันนะคะ กับผลิตภัณฑ์ 2 ตัวจากแบรนด์ ran นะคะ ก็คือ Ran Foundation by ป้อม วินิจนะคะ แล้วก็แป้ง Loose Powder เป็นแป้ง ran ของพี่ป้อม วินิจเหมือนกันนะคะเนาะสองตัวนี้นะคะประทับอยู่บนใบหน้าของเรานะคะ ซึ่งก็บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะ happy นะคะเนาะก็อย่างที่เห็นผิวเนี่ยดูดีดูสวยมากเลยนะคะเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันในวิดีโอนี้นะคะว่าคำเคลมของเขาหรือว่าประสิทธิภาพเนี่ยในระหว่างวันยาวๆที่จะทำการทดสอบกันในวิดีโอนี้ทั้งหมดเนาะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็เรามาดูกันได้ในวิดีโอนี้ทั้งหมดกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ที่เห็นหน้าฉ่ำๆแบบนี้นะคะ ทาครีมบำรุงแล้วก็ทาครีมกันแดดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เจ้าตัวรองพื้นก่อนนะคะ ตัวรองพื้นตัวนี้นะคะก็คือ RAN Ultra Stay Flawless Foundation by ป้อม วินิจนะคะ เขาเคลมว่าตัวนี้ให้การปกปิดเกลี่ยง่าย แล้วก็ให้ผิวเรียบเนียนไม่เหนียวเนอะหนะนะคะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันกันน้ำกันเหงื่อนะคะ แล้วก็ให้ผิวคงความกระจ่างใสยาวนานมีคุณสมบัติของ Retouch Skin Effect นะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของความผิวสวยเปล่งปลั่งในตลอดทั้งวัน ตัวรองพื้นของเขานะคะ เขาก็จะมาในรูปแบบขวดแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นฝาปั๊มแบบนี้นะคะสำหรับตัวรองพื้นเจ้าตัวนี้นะคะ เขามีมาทั้งหมด 3 สีนะคะ ต่อใช้เป็นเบอร์ 03 สี Honey เป็นสีที่เข้มที่สุดของเขานะคะ อันนี้คือสี Honey นะคะ ต่อรู้สึกว่าสีเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็มีความพอดิบพอดีกับผิวของต่อ เดี๋ยวต่อจะทาครึ่งหน้าให้ดูก่อนนะคะ ให้เห็นถึงประสิทธิภาพของรองพื้นก่อน ตัวเนื้อรองพื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเกลี่ยง่ายเลยนะคะ พอเราเกลี่ยไปเนี่ยตัวรองพื้นเนี่ยเขาก็เข้าไปยึดเกาะแล้วก็ทำการปกปิดได้ดีมาก ตัวนี้ให้การปกปิดอยู่ที่ในระดับ full coverage นะคะ ทาแค่รอบเดียวยังเกลี่ยไม่เสร็จด้วยก็เห็นได้ชัดถึงประสิทธิภาพในเรื่องของการปกปิดเลย ต่อรู้สึกได้ถึงความเข้มข้นของเนื้อรองพื้นอะแต่ว่ามันเป็น texture ที่แบบตึบอะดูแบบเป็นรองพื้นแบบแน่นอะแต่ทำไมรู้ปะมันไม่มีความรู้สึกว่าจะหนักผิวหนักหน้าเลยอะคือแบบรองพื้นเลิศนะ อ่ะโอเคนะคะ นี่ก็คือทารองพื้นไปแล้วครึ่งหน้านะคะ จะเห็นได้ว่าเรื่องของการปกปิดเนี่ยบอกเลยว่าแบบปกปิดไปได้ 95-98% เลยนะคะ พวกรอยสิวอันเนี้ยที่แบบยังแบบสดๆ ใหม่ๆอยู่นะคะ แต่ว่าใช้คอนซีลเลอร์ช่วย1 layer นะคะ ก็จะเนียนกริบไปนะคะ แต่ว่าต่อรู้สึกว่าเนี่ยคือโอเคมากเลย แล้วผิวเนี่ย ต่อชอบผิวนะ มันดูแบบเป็นผิวธรรมชาติที่สวยอะ่ะ ดูมีมิติ ดูเล่นแสงเล่นเงาสวย แต่ว่าไม่ได้ให้ finish ที่ฉ่ำ glow นะคะ ก็ยังอยู่ใน finish ที่ต่อรู้สึกว่าเหมือนผิวธรรมชาติที่สุขภาพดีมากกว่านะคะ ยังไม่ถึงขนาดเป็นที่ฉ่ำ glow นะ แล้วคือให้ผิวที่สวยแบบสุขภาพดีมากๆเลยนะคะ เบลอร์ผงเบลอร์ผิวอะไรอย่างเงี้ยคือเลิศโอเคค่ะ มาซูมดูกันใกล้ๆนะคะ ต่อจะรู้สึกว่าตัวเนื้อรองพื้นเนี่ย มีการช่วยเบลอรูขุมขนได้ดีเลยนะคะเนาะฝั่งที่เราทาไปแล้วเนี่ย จะให้การเบลอรูขุมขนที่สวยเลย แล้วให้ผิวที่ดูเนียนดูละเอียด ค่อนข้างที่จะแบบทำได้ดีมากๆเลยนะคะเนาะแล้วก็ อย่างที่บอกไปเนาะตัวรองพื้นเนี่ย texture หรือว่าตัวเนื้อของเขาเนี่ยมีความเข้มข้นจนแบบเรารู้สึกได้ว่าคือเนื้อรองพื้นแบบมันมีความตึบอะ pigment คือเลิศแต่ว่ามันไม่หนักผิวหนักหน้านะคะ พอมันไปอยู่บนผิวของเราแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้มีความหนักผิวหนักหน้าใด ๆ นะคะ อ๋อไม่ได้รู้สึกว่ามันจะหนาโบ๊ะนะ แต่ดูสิ ปกปิดเลิศขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะใช้เจ้าแป้งตัวนี้นะคะ ที่ต่อซื้อมาคู่กันเนี่ยนะคะ ตัวนี้ก็เป็น ran Loose Powder by ป้อม วินิจนะคะ ก็ มาคู่กันนะคะ เขามีขนาดเล็กนะคะ อันนี้คือขนาดจิ๋วของเขานะคะ แล้วก็เขาจะมีเป็นขนาด full size ด้วยนะคะสำหรับตัวแป้งเนี่ยยังไม่ได้ลองใช้นะคะ วันก่อนที่ลองเจ้ารองพื้นไปอ่ะก็ต่อไม่ได้ใช้อะไรเซตเลยด้วยซ้ำนะคะเนาะก็รู้สึกว่าประสิทธิภาพในเรื่องของการยึดเกาะติดทนเนี่ยคือทำได้ดีตั้งแต่ที่เราไม่ได้ใช้อะไรเซตด้วยนะคะเนาะเจ้าตัวนี้นะคะเขาก็มาในรูปแบบของแป้งตลับแบบนี้นะคะพับแบบน่ารักเลยอะนะคะนี่เขาบอกว่าจะมีความเบาสบายกับผิว ช่วยใส่ฟิลเตอร์ให้ผิวสวยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะไม่ทำให้รองพื้นเกิดการเปลี่ยนสีด้วย เขามี 2 ขนาดนะคะ อย่างที่บอกไปคือ mini size ตัวที่ต่อถืออยู่เนี่ยขนาด 5 กรัมนะคะ แล้วก็ขนาด 15 กรัมนะคะ คือขนาด full size เนาะตัวนี้นะคะเขาก็เป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงนะคะ มีตัวช่วยในการอำพรางรูขุมขนเช่นกัน รองพื้นว่าทำให้ผิวสวยแล้วเนาะพอใช้คู่กันกับแป้งเนี่ย ผิวสวยขึ้นไปอีก ผิวแบบเนียนกริบไปเลยอะ่ะ คือเหมือนแบบใส่ฟิลเตอร์จริงๆนะเนี่ยเดี๋ยวทาครึ่งหน้าให้ดูก่อนนะคะ ฝั่งที่ทาแป้งเซตทับไปแล้วกับที่ยังไม่ได้ทา เห็นไหมพอทาเซตทับไปแล้วเนี่ยทุกอย่างก็คือจะ matte แล้วก็ สียังคงเดิม แล้วก็มีความดูเบลอผิวได้สวยกว่าเดิมอีกนะเฮ้ยคือแบบไม่จ้อจี้นะ คือผิวสวยมากนะคะ พอใช้แป้งเซตไปแล้วเนี่ย เลิศมากนะคะ อันนี้ใช้แป้งเซตครั้งแรกนะ สงสัยต้องไปซื้อขนาดจริงแล้วแหละเนี่ย ชอบมากแป้งแบบเลิศนะ โอเคก็เซตแป้งเสร็จแล้วนะคะ ผิวเป็นไง กริบมากบอกเลย อันนี้นะคะคือหน้าที่ใช้ทั้ง Foundation แล้วก็ตัว Loose Powder เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประสิทธิภาพอย่างที่เห็นเลย มาพูดกันถึง First Impression ก่อนนะคะสำหรับรองพื้นเนี่ย ก็ต่อรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะ happy มากๆนะคะ ก็ปกปิดดี มีความแนบสนิทกับผิวกลมกลืนกับผิวได้ดีนะคะ แล้วก็ให้ผิวที่มีความสวยอะนะส่วนเจ้าตัว Loose Powder นะคะเนี่ยพอใช้คู่กันแล้วผิวที่สวยอยู่แล้วก็คือสวยยิ่งขึ้นไปอีก มันเบลอทุกอย่างแล้วมันโอเคมากเลยอะนะคะ โอเคเดี๋ยวต่อขอตัวแวบไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับ Finish Look วันนี้นะคะ โอเคค่ะก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะสำหรับ Finish Look สำหรับวันนี้นะคะเนาะก็เดี๋ยวต่อจะทำการทดสอบเจ้าตัวรองพื้นแล้วก็ตัวแป้งเนี่ยว่าจะในการกันน้ำกันเหงื่อหรือว่าคุมมันได้ดีแค่ไหนนะคะ ในระหว่างวันนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวต่อจะออกไปทำงานนะคะ ก็กลับมาบ้านอีกทีก็คือเย็นๆเลยนะคะเนาะก็ได้ทดสอบกันแบบยาวๆนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:15 น.นะคะ ก็เดี๋ยว 6 ชั่วโมงแล้วก็ 12 ชั่วโมงเนี่ยต่อจะเอาหน้าเนี้ยมาให้ดูกันอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวตอนนี้ต่อขอตัวไปทำงานก่อนค่ะฮัลโหลค่ะอันนี้นะคะ ก็ถึงที่ทำงานไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นไฟติดหัวกล้องนะคะ แล้วก็เป็นไฟจากบนไฟแสงจากเพดานปกตินะคะเนาะให้ดูหน้าจะเห็นได้ว่าหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเรียบเนียนมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ต่อถือว่า happy แล้วก็โอเคมากๆเลยนะคะเนาะดูในเรื่องของการปกปิดเบลอผิวสินะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะพอผ่านไปหลายๆชั่วโมงแล้วจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะ เป็นเวลา บ่ายโมง36 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6 ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะเนาะก็ใบหน้าแทบจะยังไม่มีความมันใดๆขึ้นมาเลย ทุกอย่างยังเนียนสนิทเนียนกริบอยู่เลยนะคะเนาะนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็ไม่รู้สึกหนักผิวหนักหน้า ส่วนผิวเนี่ยก็ยังโอเคอยู่ไม่เกิดคราบก้อนตรงไหนนะคะ ตรงนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะคะ ในเวลา 6 ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าผ่านไปหลายๆชั่วโมงแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะก็ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่ม56 นาทีนะคะ ก็เป็นเวลาประมาณ 12 13 14 ชั่วโมงแล้วอะซึ่งแบบตอนนี้คือแบบจึ้งมาก แล้วหน้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ได้มันอะไรขนาดนั้น บนบริเวณช่วงแก้มอะไรอย่างเงี้ยก็คือยัง matte สนิทอยู่ด้วยซ้ำนะคะสำหรับคนผิวผสมค่อนไปทางมันอย่างต่อเนี่ยต่อรู้สึกว่าตรงเนี้ยถือว่าแบบ happy มากๆเลยนะคะ คือปกติต่อก็คือจะมีความมันช่วง T-zone อยู่แล้วนะคะ ช่วงบริเวณหน้าผากช่วงจมูกเนี่ยก็มีความเบลเวาขึ้นนะคะ เหนือริมฝีปากนะคะ ก็จะมีแบบว่าดูเหมือนแอบจะเกือบที่จะออกมากองกันนะคะ นิดนึงนะคะ ส่วนบริเวณอื่นๆเนี่ยคือยังแบบ happy มากๆเลย การยึดเกาะเนี่ยก็คือทำได้ดีมากๆเลยนะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆเห็นไหม จึ้งมากในเรื่องของการยึดเกาะนะต่อให้แบบให้เลยนะคะ แล้วก็การคุมมันเนี่ยทำได้ดีมากๆ มาใช้กระดาษซับมันซับเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยแต่พอซับไปนะก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ที่จะมีความมันติดออกมาแต่พอดูสิ พอซับเสร็จแล้วหน้าก็คือ matte เลย แล้วก็รองพื้นยังแบบไปต่อได้อีกอะดูดซับความมันไว้ได้ดีมากๆเลยนะ แบบเราแทบจะไม่เห็นความมันบนหน้าจนกว่าเราจะได้ซับอะ คือต้องบอกเลยนะว่านี่เป็นกระดาษซับมันแผ่นแรกของวันนะคะ ก็คือจึ้งมากได้เลยอะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือกระดาษซับมันใช้ซับไปในทั้งวันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค ก็เรื่องการควบคุมความมันทำได้ดี การปกปิดทำได้ดี การยึดเกาะทำได้ดีนะคะ มาพูดกันถึงเจ้าตัวรองพื้นก่อนนะคะ ตัวรองพื้นเนี่ยพอใช้ปกติแบบที่ไม่ได้เซตอะไรแล้วเนี่ยก็คือมันก็จะให้ feel ที่ไม่ได้ matte สนิท ใครที่ชอบผิวที่สุขภาพดีมีความฉ่ำนิดๆนะคะ แต่ว่าไม่ถึงกับ dewy ถึงกับ glow อะไรอย่างเงี้ยให้ดูผิวสุขภาพดีดูพักผ่อนเพียงพอนะคะ เจ้าตัวนี้ตัวเดียวโดยที่ไม่ต้องเซตอะไรอ่ะก็คือเอาอยู่แล้วนะคะสำหรับคนผิวผสมค่อนไปทางมันอย่างต่อนะคะ การปกปิดอะไรเงี้ยทำได้ดีตั้งแต่ที่ยังไม่ได้ใช้แป้งเซตแต่พอใช้แป้งเซตแล้วคือต้องบอกเลยว่าทำได้ดีใน step ที่ใครเป็นคนหน้ามันมากๆ หรือว่าต้องการให้หน้าเนี่ยมันอยู่ได้ในระยะเวลานานขึ้นนะคะ ใช้เจ้าแป้งตัวนี้เซตแล้วผิวเนี่ยมันเนียนดูเนียนละเอียด แล้วก็ความมันความอะไรเนี่ยคือทำได้ดีมากๆ ดูดซับความมันไว้แบบดีมากๆ หน้าเรามันน้อยมากๆเลยนะคะ ซึ่งพอใช้คู่กันแล้วต้องบอกเลยว่าเลิศจริงๆนะคะสำหรับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นหน้าแบบมันเลยอะคู่นี้เอาอยู่นะคะ โดยที่ไม่เกิดการ crack เกิดการเป็นก้อนหรือว่าจะพอเหงื่อออกในระหว่างวันเนี่ยแล้วก็จะเกิดการเป็นสังขยานะคะ ก็ไม่มีนะคะ ตรงนั้นก็จะประมาณนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะก็จะประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะคะเนาะก็วันนี้ต่อก็มาทำรีวิวทดสอบกันให้ดูแล้วนะคะ ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับรองพื้นและแป้งเจ้าตัวนี้นะคะ ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆอยากให้ต่อทำวิดีโออะไรอีกนะคะ ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เดี๋ยวต่อจะหามาทำแล้วก็จะพยายามที่จะ ลงคลิปแล้วก็ตัดคลิปให้ได้แบบเร็วกว่านี้ แล้วก็ให้มีความสม่ำเสมอมากกว่านี้นะคะ ก็ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe Channel นี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย